ขายหมายี่สิบบาทใครอยากได้เอาไปเลย ยี่สิบบาทเอง คนอื่นขายตัวเป็นหมื่นนะจ๊ะรีบมาเอาจ้าหมายี่สิบบาท เอ้ยนี่ก็จะเดินลงไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ตกหรอก เดี๋ยวก็ขายไม่ออกหรอกหมายี่สิบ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 
อยากได้หมา เฮ้ย หมายี่สิบบาท เอาไหม
โอ้ยน้องจะซื้อไหมเนี่ยมาเร็วๆพี่หนักแล้ว
ยี่สิบบาทเลยเหรอคะพี่
ยี่สิบบาทนี่
ตัวละหรือว่าทั้งหมด
ตัวละยี่สิบแต่ว่าน้องจะอยากได้เนี่ยพี่ก็ให้ได้นะ
อืม งั้นหนูเอาหมดนี่เลยค่ะ
อ่ะเอาไปเอาไปรีบๆเอาไปเลยพี่ไม่ไหวแล้วพี่ปวดหัวแล้วพี่เหม็นมากเลยขี้หมาเต็มบ้านเลยน้องพี่เลี้ยงไม่ไหวหรอกจะเอาไปฟรีก็เอาไปเลยไป
ให้ฟรีเหรอคะ
เออพี่ไม่ไหวละเอาไปช่วยกันเลี้ยงเถอะ
ธันวาดูสิอยู่ดีๆแล้วก็ได้หมาฟรี ใช่ ธันวาอยากได้หมานี่ ใช่ ไป เอาไปให้มิมี่เลี้ยงดีกว่า ไป
ว้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหนาว หยุดนะ ห้ามสาดลูกฉันนะห้ามสาดลูกฉันนะ ลูกฉันหนาวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเปียกมาตลอดทางเลยไม่ทันถึงบ้านเลย
อะไรโอ้ไม่เกี่ยวเปียกแล้วเปียกเลย
โอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
หยุด
แม่เอาด้วย
เกี่ยว
ถ้าใครสาดจะแจ้งความ
ไหมล่ะ เอาดิเอาดิเอาดิสงกรานต์เลยอะฮะ
หยุดเลยหยุดเลยหยุด
สงกรานต์ไม่เล่นน้ำได้ไงป้า
ไม่ บอกว่าอย่าสาด
อะไรโอ้
ไปวะ
สงกรานต์ไม่เล่นน้ำบ้าเปล่า
วะ วะลงเร็วๆลูก
โอ้โห ไม่ได้เลยจริงๆสงกรานต์ไม่เล่นน้ำ
เออสงกรานต์ไม่เล่นน้ำบ้าหรือเปล่าใช่ไหมน้องเกล
เร็วพี่นะบอกว่าพี่เล่นด้วย พี่เล่นด้วย โอ้ย พี่ขอโทษ ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่แค่จะชวนไปเล่น
ไม่ตั้งใจเหรอ โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ขอโทษทีพอดีว่าขันพี่มันอันใหญ่อันใหญ่โอ๊ยโทษโทษโอเค พี่ไม่ได้ตั้งใจ น้องเนยเดี๋ยวน้องเนยรอตรงนี้นะเดี๋ยวเกลอ่ะมันจะเอาห่วงยางมาให้แล้วก็จะไปเล่นเล่นกัน
มาเร็วจ้ามาเร็วมาเร็
มามาของพี่เอามาเลย
ว อันนี้ของน้องเนยนะ
มาของพี่
อะไรน้ำดีกว่า
อะไรของพี่อ่ะ
ของหนู ของพี่นู่นอยู่หน้าปากซอยอีกร้านนึงนู่นไปเอามาเองเถอะ
เอาแล้วทำไมไม่เช่าไหมมันหมดหมดล่ะ
ตังค์มีแค่สี่สิบอันนี้ยี่สิบ
ไหนวะ น้องลำเอียงไม่รักเราไม่รักเราแล้ว
แม่
แม่แม่ขออุ้มน้องหน่อยน้องน่ารักอ่ะ
น้องน่ารักอ่ะอุ้มน้องหน่อยได้ไหม
โอ้ยเป็นผู้ชายไม่ต้องอุ้มหรอกลูก
เอาอยากอุ้มน้องน่ารักอ่ะโอ้
ขออุ้มน้องหน่อย
เอาลูกอ่ะ
เอาไม่เกี่ยวได้อุ้มอ่ะโอ้
โอ แม่
น้องน่ารักก็อยากอุ้มอ่ะโอ้
สองมาตรฐานสุดๆอ่ะ
ผู้ชายไม่ต้องอุ้มลูก
แค่นี้ก็ไม่ได้ไปละ
ไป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 
โอ้ยอุ้มหน่อยดีโอ้อะไรอ่ะโอ้
เจ๊ ขอกินขนม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
กินขนม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ขนม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
งงอีหลี
เฮ้ยข้างหน้ามีสาดน้ำถ้าเขาสาดไปว่าเราหล่อถ้าเขาสาดไปว่าเราหล่อ
พี่ใหม่มีคนมาดูสิ
สาดเลยรอสาดเลย
แล้วสลัด
เอาเลยครับ
ชุ่มฉ่ำ
เต็มที่
ทำไมถึงให้ฉีดอ่ะ
ก็ผมหล่อ
ฮะ
ก็ผมหล่อ
ฮะ
อาจารย์พี่คนหล่อพี่คนหล่อ
ครับ พี่ไปนะ
ไปจ้าพี่คนหล่อไปเลยจ้า
เดี๋ยว
ไปเลยพี่คนหล่อไปเล
เดี๋ยวกลับถ้ากลับมาทางนี้เอาค่าน้ำมาให้ด้วยนะ
ย